สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ปีนี้เป็นปีที่พิเศษหน่อยนะคะในวันเกิด ได้มาฉลองวันเกิดที่ Disney World นะคะที่ Orlando ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็มาดูมิกกี้นะคะ ซึ่งเป็นการ์ตูนที่ชื่นชอบของเรามากนั่นเอง แฟนก็พามาเที่ยวพามาดูค่ะ ฉลองวันเกิดกันที่นี่ อันนี้ ประตูทางเข้าจะเปิดตอน 9 โมงเช้านะคะ แอนก็มาถึงที่นี่เกือบๆ 9 โมงก็เข้าประตูมาได้เลย ตั๋วแอนซื้อออนไลน์นะคะ จองตั๋วไว้ล่วงหน้าแล้ว แล้วก็เข้ามานะคะ ก็จะเป็นภาพ อันนี้คือจะเป็นภาพบรรยากาศในครั้งแรกเลยที่แอนเดินเข้ามาก็ได้มาเจอขบวนพาเหรดพอดี จะเหมือนจะเป็นรอบแรกช่วง 11 โมงนะคะ ก็จะมีทุก 2 ชั่วโมงเลยค่ะ เห็นมิกกี้แล้วใจจะละลายมาก ดีใจแล้วคือแบบกรี๊ดดังมากเหมือนเด็กเลยค่ะ วันนี้ก็จัดเต็มมามากๆเลย ใส่ชุดเป็นมิกกี้เมาส์จริงๆเลย ทีแรกก็อายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอเข้ามาแล้วก็คือก็มีคนอื่นที่แต่งตัวเป็นตัวการ์ตูนที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ อันนี้เลยนี่มิกกี้เมาส์ขบวนพาเหรดค่ะสวยงามมาก เหมือนอยู่ในหนังในการ์ตูนที่เราดูเลยจริงๆ มันมีความสุขมากจริงๆ อันนี้จะเป็นMagic Kingdom นะคะ ตรงนี้ถ้าเรียกผิดขออภัยด้วย ก็จะเหมือนจะเป็นปราสาทตรงนี้ช่วงกลางคืนจะมีการแสดงนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปช่วงกลางวันที่แอนได้เดินเที่ยว วิดีโอเยอะมากค่ะ และรูปภาพนิ่ง รูปถ่ายก็เยอะมากจริงๆค่ะ อันนี้ก็เป็นการแสดงของเป็นมิกกี้เมาส์แล้วก็มีตัวการ์ตูนอื่นๆอีกหลายตัวนะคะ ก็จำได้ไม่หมด นี่ค่ะ สวยงามมาก อิ่มมากค่ะ